มาเด้อจ้า วันนี้ทำอะไรเอ่ย ตำบักแตงจ้า มาเด้อ กินตำบักแตงนำกัน ใส่บักพริกเข้าไป ตามด้วยกระเทียม กระเทียมใส่จักสามกีบพอ อาหารที่กินประจำจากตำบักแตงคือกันกับข่อยว่าพวกเจ้า ใส่พริกแหลกๆคือกันเด้อ มื้อนี้ใส่บักพริกบ่หลาย ใส่หลายเดี๋ยวมันจะเผ็ด พอหยาบหยาบพอหยาบหยาบ <laughs> นี่แบบพ่อหยำหยาบรู้จักบ่พ่อหยำหยาบ พ่อหยาบหยาบนะคะ ปลาร้าสักหนึ่งสองอุ้ยใส่หลายใส่สองก็เกินเด้อ แล้วก็ ตามด้วย ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปตำให้มันละเอียดนิดนึงว้าว มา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 ผู้ใดจะกินตำบักแตงเต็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 งตำบักแตงนะคะ กินด้วยกันไหม